คุณผู้ชมคะหลังจากที่ป้าเนียนนะคะได้สอนเมย์ปั้นลิงไปแล้วนะคะลิงของเมย์อาจจะไม่สวยงามมากนักเพราะปั้นครั้งแรกนะคะตอนนี้ค่ะต้องขอตัวป้าเนียนมานั่งคุยเป็นเรื่องเป็นราวทางการนิดนึงป้าเนียนคะตอนแรกเลยที่เราคุยกันป้าเนียนบอกว่าความต้องการของตลาดเนี่ยเริ่มมากขึ้นและตอนนี้ถือว่าเพียงพอกับความต้องการไหมคะ
ค่ะ หมายถึงผลผลิตใช่ไหมคะ
ผลผลิตใช่ค่ะ
ก็บางครั้งก็ยังไม่เพียงพอค่ะ
ค่ะ
เวลาออเดอร์แบบเข้ามาหลายๆเจ้ามาตรงกันหลายๆเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ากำลังการผลิตยังไม่เพียงพอค่ะ
แล้วป้าเนียนทำยังไงคะอย่างนี้
ก็เราก็ต้องแบบฝึกสมาชิกเพิ่มขึ้น
อ่า ค่ะ
เราอาจจะแบบเออเอาเอานอกกลุ่ม
ค่ะ
อย่างสมาชิกในกลุ่มเราไม่พอเราก็ไปฝึกนอกกลุ่มแบบไปตามโรงเรียนบ้างอะไรบ้างเงี้ยไปสอนเขาไว้แล้วก็เราก็ให้เขามารับงานจากเราไปทำอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าออเดอร์เรามาเยอะมาเยอะแต่เราผลิตไม่ทันเนี่ยเราจะบอกลูกค้ายังไงที่สั่งมา
อ๋อเราก็เราก็ต้องให้ให้ตามคิวขอเวลาเขาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นงาน
ค่ะ
handmade นะคะต้องใช้เวลาอ่า
อ๋อคือให้ตามคิวใครสั่งมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะแล้วอย่างนี้เองค่ะป้าเนียนค่ะป้าเนียนจะสั่ง
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ของพวกนี้ไปขายที่ไหนเอาไปขายที่ไหนวางจำหน่ายที่ไหน
อ๋ออย่างอย่างการตลาดเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
ได้รับความสนับสนุนจากเออทางกรมการพัฒนาชุมชนบ้างจากหน่วยงานราชการเงี้ยที่เขาจัดงานจัดบูธให้ออกบูธเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่างานของกรมพัฒนาชุมชนก็ทาง
ค่ะ
เมืองทองเงี้ยงานโอท็อปเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่ะโอท็อปแน่นอนเมืองทองใหญ่ๆเนี่ยทุกปีเราจะมีอย่างน้อยปีละสองครั้งแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเอ่อโอท็อปที่อื่นล่ะคะในลพบุรีหรือว่าจังหวัดหรือภาคอื่นเนี่ยมีไปไหม
ค่ะ อ๋อก็ไปค่ะไปค่ะอย่างเครือข่ายต่างจังหวัดชวนมาเราก็ไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะพยายามแบบไปเอาผลิตภัณฑ์เราไปประชาสัมพันธ์ให้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ถือว่าคู่แข่งของเราเนี่ยมีมีหรือยังที่ใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุเหมือนเราเนี่ยค่ะ
อ๋อก็ก็มีบ้างค่ะแต่ยังน้อยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอย่างนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยตอนนี้ได้ห้าดาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห้าดาวอย่างนี้แล้วมีการคิดว่าจะพัฒนาต่อยอดเป็นลิงเนี่ยรูปแบบอื่นๆไหมคะตอนนี้เหมือนจะเป็นของที่ระลึก
ค่ะ
ของโชว์มากกว่าแบบที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ป้าเนียนอยากจะทำอะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วก็ พัฒนาผลิตไอผลิตภัณฑ์เราเนี่ยก็แบบให้เพิ่มประโยชน์ใช้สอยเข้าไปอะค่ะ
อืม
อย่างสมมติว่าทำเป็นหัวดินสอปากกาอะไรเงี้ย
อ๋อเริ่มมีแล้วเริ่มมีเริ่มคิดเพิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้ความคิดในการต่อยอดที่จะผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์แบบต่างๆเนี่ย
ค่ะ
โชว์หรือว่าหัวดินสอเนี่ยใครเป็นคนคิดให้ป้าเนียน
ก็เราเราก็คิดกันเองอะค่ะเราก็ร่วมกับสมาชิกใครมีไอเดียอะไรก็มาแนะนำกันมาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อ
ช่วยกันคิดช่วยกันืทำอะค่ะ
ม ค่ะแล้วจากที่เห็นเนี่ยป้าเนียนบอกว่าตอนนี้ปั้นเนี่ยก็เริ่มจะน้อยเนาะคนเริ่มปั้นน้อยขึ้นบอกว่าอยากสอนด้วยเวลามีใครอยากให้เราไปสอนเนี่ยไปด้วย
ก็ไปค่ะ
อ่าถือว่าภูมิปัญญาเนี้ยอยากจะเผยแพร่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนอกจากสอนให้เขามีอาชีพแล้วยังสอนให้เขาทำเป็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและเคยมีสอนเด็กๆไหม
มีค่ะสมมติ
เด็กๆตัวน้อยๆเงี้ย
จะจะไปบ่อยมากค่ะตามโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วต้องจ่ายค่าใช้จ่ายไหม
เขาไม่เสียค่ะก็อย่างอย่างเราเขาก็ทางโรงเรียนก็อาจจะเออช่วยค่าวัตถุดิบเรามาบ้างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ่าแต่ว่าค่าสอนเนี่ยเราฟรีแน่นอนนะให้ความรู้ฟรีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าเนียนข่าววกมาเรื่องของการตลาดนิดนึงการตลาดแน่นอนว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ยของป้าเนียนเนี่ยน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะน่าเก็บไว้น่าโชว์แต่ว่าแพคเกจจิ้ง หีบห่อต่างๆเนี่ย บางส่วนก็เริ่มพัฒนาแล้วอ่ะอย่างที่ข้างๆเมย์นะคะขอหยิบนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือเป็นหีบห่อ
ค่ะ
กล่องของทางกลุ่มที่ทำขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในกล่องเนี่ยอ่ะป้าเนียนอธิบายซิมีอะไรบ้าง
อ่า ก็จะมีแบบเป็นเป็นลิงปิดหูปิดตาปิดปากเขาเรียกว่าปริศนาธรรมเงี้ยค่ะ คนทั่วไปจะรู้จัก
ค่ะ
ค่ะ เอาไว้เป็นของขวัญของฝากดีค่ะ มีความหมายดีค่ะ
ปิดหู
ปิดหูปิดตาปิดปาก
ปิดตาปิดปากเขาเรียกว่าปิด
ค่ะ ปริศนาธรรมค่ะ
ปริศนาธรรม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่จะเป็นกล่องนะคะ
ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็
มีตำนานมีเรื่องราวค่ะ
อ่านี่
มี
งานตำนานมีเรื่องราวเอาด้านหลังด้านหลังค่ะด้านหลังคือ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนึกถึงหมด
อันนี้เป็น อ่า ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตำนานเป็นสตอรี่ของของ
ลพบุรี
ผลิตภัณฑ์เราค่ะ
ถือว่ากลุ่มปั้นลิงเนี่ยปั้นสิ่งที่เป็นของที่เป็นสัญลักษณ์นะคะของจังหวัดลพบุรีอ่าแล้วก็มีที่จัดจำหน่ายต่างๆนะคะอันนี้คือวัสดุที่ใช้คุณผู้ชมครับป้าเนียนอธิบายหน่อยมีอะไรบ้างที่แบบว่า
ค่ะ ก็จะมีดินสอพองนะคะเป็นตัวหลักเลย
จ้ะ
มีกาวลาเท็กซ์
จ้ะ
มีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด หรือแป้งขนมปังนี่ใช้แทนกันได้หมด
อ๋อได้หมดเลยและคุณสมบัติก็คือไม่มีปัญหา
ได้หมดค่ะ เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะม
สีโปสเตีอร์
สีโปสเตอร์
สารกันบูด
มีสารกันบูดนิดหน่อย
ค่ะ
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 เพื่อยืดอายุการใช้งานให้มันอยู่ใน ถ้าเรายังปั้นไม่เสร็จเงี้ย ให้มันช่วยยืดอายุได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี เอ่อ อะไรล่ะ
ประเภทของใช้ใช้เป็นของขวัญของฝาก
อ่า ประเภทของใช้ วิธีการดูแลรักษาค่ะ
อันนี้แหละสำคัญป้าเนียนต้องบอกเลยวิธีการดูแลรักษาเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถถูกน้ำปริมาณมากได้เพราะอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มันมีส่วนผสมของกาวลาเท็กซ์กับแป้งอ่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ตอนประกอบร่างเมื่อกี้ถ้ามีน้ำมามันจะติดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อห้ามถูกน้ำไม่สามารถเช็ดด้วยแอลกอฮอล์หรืออะไรก็ได้ไม่ได้แอลกอฮอล์เช็ดไม่ได้
เช็ดได้นะคะอย่างสมมติว่าถ้าถ้าสกปรกหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยอ๋อค่ะ
อ่า ใช้แอลกอฮอล์
แล้วก็เก็บในที่มีอากาศถ่ายเทที่สำคัญห้ามบริโภค
<laughs>
ห้ามบริโภคเผื่อเด็กเล่นใช่ไหมคะต้องบอกไว้เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะเห็นน่ารักมันเหมือนขนมหรือช็อกโกแลตหรือเปล่าอืมน่ารักจังเลยค่ะแต่ว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนเนี่ยมาเพิ่มส่วนไหนไหม
ก็เราเราอยากให้สนับสนุนด้านบรรจุภัณฑ์นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เรามันมันจะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
คือไม่ตายตัว
ค่ะก็ต้องมาออกแบบกันนะ
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะในช่วงสุดท้ายค่ะอยากให้ป้าเนียนนะคะฝากทิ้งท้ายถึงกลุ่มปั้นลิงหน่อยฝากประชาสัมพันธ์เลยค่ะซื้อได้ที่ไหนจะเจอได้ที่ไหนบอกเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มปั้นลิงนะคะ เรารับสั่งทำตามออเดอร์นะคะ หลากหลายรูปแบบค่ะ ก็ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ เจ็ด ค่ะ
ค่ะติดต่อป้าเนียนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าตุ๊กตาปั้นลิงนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะคะของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะที่วันนี้ค่ะพัฒนาต่อยอดจนเป็นโอทอปห้าดาวค่ะที่สำคัญค่ะเป็นสิ่งที่แสดงนะคะหัตถศิลป์ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีได้ดีทีเดียวคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะรายการโอทอปติดดาวของเราค่ะจะ on air นะคะออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะที่สำคัญค่ะเราจะไปทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมที่ไหนมีโอทอปที่น่าสนใจติดต่อรายการของเรามาได้ค่ะวันนี้นะคะทางรายการค่ะต้องขอขอบคุณป้าเนียนเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะและขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเรามาตลอดสวัสดีค่ะ